วันนี้มาเยี่ยมคนป่วยเจ้า อันนี้ลุงเปิ้นอยู่กับน้องเปิ้น กับปี้เปิ้น ปี้เปิ้นอยู่บ้านข้างหลัง นี่หยังนั่น ฮู้จักว่า แย่ว่าแย่แต่ว่า ก็อู้ก็ฮู้เรื่องอยู่เหรอ ตังบนมันยังได้อยู่ พยายาม พยายาม มันฮู้สึก พยายามกะ แขนศอกนั่งได้เลยกะ เออ มันฮู้สึกเลย เดี๋ยวมันมีพัดลม ยังเปิดพัดลม ปี้สุข มันฮ้อนบ่น่ะ หยาวหยา เออ ฮะ เออ ขี้เหล้าอันนั้นก็พลิกได้อยู่ คนเดียวได้อยู่ลูก ฮะ อ้วน จ๋ำได้อยู่กะ เออ มันฮ้อนกะบ่ เออ อันเนี้ยมันต้องเอาผ้ายางผ้าปูปะ ปี้สุข มันอันนี้ มันฮ้อน เออ ผ้าบิ๊กเหลียหั้น เดี๋ยวจะบ่หื้ออีแก้วมาหื้อปี้สุข ใจ๊แล้วก็กำขว้าง ใจ๊แล้วก็กำขว้าง ผ้าแล้วเป๋นม้วน
ใช่
ผ้าจะเอี้ย เอามาปูหื้อเอาบุญ เออ เอาผ้าอันนี้ปี้สุขก็ตัดเอา ผ้าเป๋นหล่าเลยนะ บิ๊กมันเอามาเนี่ย มันอยู่หั้นดาย เดี๋ยวจะเอาใส่รถมาไว้หื้อมันอันนี้ มันอยู่หั้นดาย เวลาใจ๊แล้วกำขว้างแล้วมันต้องซัก ถึงเวลาก็ตัดเอา มันเป๋นหล่า บิ๊กเปิ้นเอามาเนี่ยหยังพอทะแล้วนะ เดี๋ยวจะบอกหื้อแก้วก่อน เดี๋ยวจะไปซอกก่อนเด้อ แค่นั้น ฮะ อีเฒ่ามาอยู่อย่างปู๊นน่ะ อีห่าน้อยมึง ฮะ มาอยู่เพ่กะ เอาไปเยียะหยังมานะนี่ มันเยียะหลังหักอีกะ
ตกบนหลังคาสองจั้นน่ะ
เออ
สองจั้น แล้วก็ตกลงมา ข้างหลังมันกระแทก มันฮู้ว่ามันสูงหลังคาสองจั้นน่ะ ตกลงมาไปย่ำผิด ย่ำกระเบื้องผิด ไปเปลี่ยนกระเบื้อง เปลี่ยนกระเบื้อง ผมได้ เดี๋ยวใคร เอาเปลี่ยนหลังคา
บางทีมันก็เหม็นนะปี้สุข บางครั้งมันก็เหม็นนะ
หลังคามันแตกไง ในคนเดียวละ
ก่อสร้าง
แต่ก่อสร้างมัน หลังคามันรั่ว เปลี่ยนหลังคาเปิ้นเนี่ย
เออ
เปลี่ยนหลังคาก็รับจ้างไปเลยวันนะ ไปรับผิดชอบก็ลงมาแล้วเราก็ให้ลงมานั่นแหละ ลงมาไปนั่งแล้ว
เปิ้นเมื่อมาสักบาทอะนะ กรุงเทพฯ
ก็ไปลงว่ารถตกลงมาก็สลบไปก็โรงพยาบาลมาเอา
เออ เจ้านายบอกว่าเฒ่าแก่มันไม่พอเลยกะ
ไปพร้อมที่จักกับมันตัวเอง
เออ รับจ้างไปหลายวัน เออ
เจ้ามัน เลย
อันนั้นแพมเพิร์สมีแต่อ่านนะ พี่สุขใจ๊เบอร์หยังน่ะ เบอร์ L เบอร์ M
เบอร์
มันใหญ่แล้ว
เบอร์ 30 นะ
เบอร์ 30 อันนี้เบอร์ อันนี้ของมันเป็นเตียวเนี่ย อันเนี้ย อันนี้เป็นสวม อัน
แปงบอกก็ได้สี จะซื้อมันบอก
ฮะ
แปงมันบอกก็ได้สี ไปถามมาเป็นต้นเนี่ย เริ่มแปงมันบอกเลย
ยังอัน ไอ้ยังเมากันที่มันเป็น อันนี้มันถูกหน่อย
เป็นจะแดมหัว
ง่ายดี
อันนี้ก็ง่ายดี มันสวมอะ
เออ สวม
กับหัว
มันอย่างละอ่อน มันง่ายดี
เออ อันนี้เปิ้นก็มีเมีย มีป้อ มีแม่ มีไผผ่อ อันนั้นก็เป็นพี่สาวเปิ้นนะผ่อ
ไม่แย่เลยนะ ที่แรกจะมาอยู่โรงพยาบาล อยู่โรงพยาบาลกรุงเทพฯ นะ อยู่โรงพยาบาลกรุงเทพฯ 10 กว่าวัน บอกว่าผมไม่มีญาติไม่มีอะไรใครดูแลผม อยู่ครบ 10 กว่าวันแล้ว ผมซี่โครงหักหมดเลย
ซี่โครงหักหมดเลย มาได้กี่เดือนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวพอ 2 เดือนแล้วก็
ใกล้ๆ 2 เดือนแล้ว แค่ 10 กว่าวัน บอกญาติไม่มีที่บ้าน พ่อแม่ตายทิ้งหมดแล้ว ไม่มีใครดูแล ก็เป็นหลวงพ่อวัดพระชนมันแจ้งมา มีอะไรที่ทำงานครับ มันรบกวนนะ
รถเปิ้นก็มาส่งฟรี
รถส่งฟรีทั้งหมดหมดเป็นแสนนะ เขาบอกหมอ
อันหนอมันไก๋บ่
เพราะว่าเอานั่นหรอก ผ่าตัดเขายังไม่รู้
ผ่าตัดด้วยกะ
ที่ผ่าตัดเนาะ เจาะเลือดเจาะยางอะไรไม่รู้ มันร้อนเลยคือเลยสอนเปียทีเดียวไป เปิ้นเคยเป็นที่อย่างนั้นพิการเนี่ย เอารถโรงพยาบาลมาส่ง มาส่งโรงเรียน 4 คืน เลย
ก็นอนอยู่นอกนี่ยุงขบอันนี้
กางมุ้ง
กางมุ้ง เออ เดี๋ยวก็หันหัวไปทางปุ้น
หันแล้ว
เออ นั่น แล้วกิ๋นข้าวอย่างคนเดียวได้อะบุญ
กินได้คนเดียว
เออ
ได้อยู่ได้ กินได้ไหม
น่ะ มีลูกมีเต้า มีเมีย มันเป็นจะเอี้ยมบ่
ไม่รู้ฝังอะไรมันจะว่าเอาฝ่ายเอีย มันอยู่ได้หมดแล้ว มันใจได้แต่ว่า
กิ๋นได้มันจะเป็นหยังบุญ
กินแล้วน้องฝากไปแล้วเนาะ
บางคนมากิ๋นคาบเดียว
เออ อยู่ได้อยู่ แต่มันทรมานน่ะแหละ
มันเจ็บแน่ปะนี่
มันเจ็บอก เจ็บเลือดยังไงแหละ
เจ็บอก
พอ
เอ๊ะ มันตกจะได้ตกลงเอาหลังลง
เอาหลังลง เอาหลัง ก้านคออย่างเดียว โครงกระดูกสันหลังก็เดียว
เส้นตังหลังมันขาดเนี่ยบ่
เออ สงสัย
เส้นตังหลังมันขาด มันก็เลยพิการหมดนี่ มันฮู้สึกตั๋วเลย ฮู้สึกเกิ่งเดียว
นี่แหละ
เออ ฮู้สึกเกิ่งนั่น ดีกำยังเหลือแขนบ่ อันก็ต๋ายแน่ๆ
ตาย ตาย ตกคอหักก็ดี ก็ต้องเกิ่งหลัง เกิ่งคอ เกิ่งก้นเลย แผ่ลงมา ตาคอลงมาก็หลายที สบาย
แล้วได้สตางค์อะหยังบัดนี้ ได้สตางค์กับคนพิการ เปิ้นมาทำหื้อว่ะ
6 เดือน แต่ต้องมีใบรับรองหมอ พยาบาลนี่จะจัดการเนี่ย
ต้องมีใบรับรองหมอ ยังได้เตี้ยเงินพิการนะ
ได้เลย มันต้องครบ 6 เดือนก่อน
ยัง 6 เดือนก็จะได้แล้ว จะเอาหยังมากินนะ
เออ ตายก่อนเลยบ่
เออ อยู่คนเดียวนี่จะเอาหยังมากินนะ เออ มีบาก
เออ
ได้ 6 เดือนแล้วมันจะได้ย้อนหลังว่ะ
เออ ได้ไปตลอดเลยว่ะ
มันใจ้ พอถึง 6 เดือนแล้วมันจะได้ย้อนหลังว่ะ หลังจากตี้ 6 เดือนนี่เขาได้
ได้แล้ว
ได้เริ่มต้น 6 เดือนเหมือนกัน เออ
กว่ามันตายเขาทำไว้ก่อน
เออ
กว่ามันตายเขาทำไว้ก่อน
ก็มันเมินนะกะ 6 เดือน ปี้สุขเหย คนจะกินทั้งวันนี่จะเอาหยังมากินนะ กี่บาทเนี่ย 600 กับ 800 อะ
700 อะ
กะแพมเพิร์ส แพมเพิร์สแถม
อย่างทั้งหมดเลย เดี๋ยวต่ออย่างนี้
อบต. บอกมาบริจาคของ คนนั้นบริจาคของ คนนี้บริจาคของ มันก็มีมาหื้อเฮาตลอด เฮาใจ๊ตึงวันเอาบุญ
มันก็อยู่เหมือนคนละครั้งละ
แต่ช่วงเนี้ยกะ
ไอ้ช่วงนี้ถ้ามีไข้ ถ้ามีไข้ขึ้นมาสัก เอาไปเลย
ใผอยากจะบริจาคแพมเพิร์สก็ส่งมาบ้าน ก็แพมเพิร์สนะก็มันมีใผซื้อหื้อ
หนักอยู่
ก็หนักอยู่ ใจ๊วันละกี่แผ่นนะ มีแต่อันนะ
สองแผ่น
วันละสองแผ่น วันนี้มันมีกี่อันนะฮั่น มีกี่แผ่นเนี่ยฮั่นนะ
หลายแผ่นอยู่
อันนี้ก็เป๊ะ เป๊ะนะ สามแผ่นดู
สอง วันนี้สอง วันนี้สองแล้วเนี่ย
ถ้าใผจะบริจาคแพมเพิร์สก็ส่งมาตี้บ้านไปเลย ส่งบริจาคแพมเพิร์สก็ยังดี อันเปิ้นมีใผหาเงิน ลูกก็มี ผัวก็มี ก็ปี้เปิ้นก็ต้องหาเลี้ยงครอบครัวเปิ้น บ่ มันมีใผ ป้อกับแม่ก็ต๋ายละหมด บ้านก็มีหยังสักอย่าง มีแต่เยียะ หน้าบุญมีบ้านอยู่ ปี้สุขวะ ก็แต่ก็หน้าบุญมีบ้านอยู่
เออ ดีกะ อันกลับมา โอ้ หมอส่งมามุ้ย
ก็หน้าก็จะไปอยู่ไหน
บอกผมไม่มีที่อยู่แล้ว ผมให้ตายที่หมอ
ก็หน้าบุญมีบ้านอยู่นี่ เปิ้นละบ้านไว้หื้อ มีหยังสักอย่างบ้านเปิ้นน่ะ ใผจะบริจาคแพมพงแพมเพิร์สก็ส่งมาหา ส่งมาบ้านนี่เลย เดี๋ยวจะเอาตี้อยู่หื้อ บ้านเลขตี้หยังนี่ 105 นามสกุลอะหยังปี้หมู ปี้ใจมูล ก็ถ่ายอยู่นี่ลูก <laughs> นามสกุลใจมูลกะ เอาบุญนี่กะ เอาบุญ ใจมูล 105 แค่นี้จะจบแล้วบ่ แพมเพิร์สมันเสี้ยงสตางค์นะปี้สุข มันจะเอาตี้ไหนมาเลี้ยง เอาตี้ไหนมาจ่ายอะกะแพมเพิร์สบ่
อาหารแห้งอะ หมอเนาะ
ฮะ
มาม่าเป็นมาม่าเป็นปลาแห้ง
เออ เป็นมะม่วงมาม่า เอามาซื้อลุงเปิ้นไปหามาหากินได้ มะม่วงมาม่า ของกินของครบ ใผมีน้ำอกน้ำใจก็ส่งมาก็ได้เจ้า
เนื่องจากคุณลุงตกหลังคา พิการครึ่งท่อนล่างนะคะ ขับถ่ายไม่รู้เรื่อง จึงขอบริจาคข้าวสารอาหารแห้งหรือว่าแพมเพิร์ส ถ้าใครมีจิตศรัทธาจะบริจาค สมศรีจะปักที่อยู่ไว้ใต้คลิปนะคะ คุณลุงไม่มีเงินช่วยเหลืออะไรเลย เงินพิการอีก 6 เดือนข้างหน้าถึงจะได้นะคะ มันก็เดือนละไม่กี่บาทเนาะ ลุงไม่มีลูกไม่มีเมีย พ่อแม่เสียชีวิตหมดเจ้า สมศรีจึงขอบริจาค คนไหนที่อยากจะทำบุญเนาะ ช่วยบริจาคให้คุณลุงด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านเจ้า สมศรีก็จะขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าสมศรีเป็นคนพูดเสียงดังเนาะ ภาษาบ้านๆ
มีนักบ่ มีน้อยก็ต๋ามน้อยบ่ เดี๋ยวมาแอ่วหาใหม่ ปี้ไหว้น้อง ช่วยเหลือกั๋นไป บ้านเดียวกั๋น